เจ้าเสียเจ้าพ่อให้ตรงเป๊ะเลยนะครับให้แค่สองตัว <laughs> ชีวิตยังมีงวดหน้าเสมอ แม่แม่ดอกกุหลาบไปไหนถ้าไม่อั้นได้เสียแม่เราก็บอกแล้วไง เราก็น่าเล่นแหละนะมันอั้นเราก็น่าหาทำหาแทงให้ได้นะ เดี๋ยวโดนอุ้มนะเสียจะโดนอุ้มแล้วครับเจ้ามือจะมาอุ้มแล้ว แต่อย่าลืมนะบัญชีเดิมนะแม่แม่ร่วมทำบุญกับ พี่นายได้นะกับเสียนายได้ เสียนายบอกแล้วร่วมบุญกันร่วมบุญกันเนี่ยกระเป๋านี้ยังไม่เต็มเท่าไหร่นะแม่แม่นะแล้วแต่นะ นะร่วมบุญกับแม่แม่ได้ร่วมบุญกับเสียนายได้นะเสียนายมาเพื่อบอกบุญกับทำบุญเท่านั้น นะ ได้สิบได้สิบบาทไม่เป็นไรสิบบาทเก็บไว้ไม่เป็นไร <laughs> เก็บไว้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 ไม่ต้องเป็นไรไม่เป็นไร ถ้าพูดถึงถ้าได้เยอะนะร่วมบุญกับเสียนายได้ได้น้อยๆไม่เป็นไรถือว่า ต่อบุญให้กับตัวเองแล้วกันเติมแต้มบุญให้กับตัวเองแล้วกันนะครับนะไม่เป็นไร ให้เราพอมีธุระหน่อยนะครับ สิบบาทยี่สิบบาทแล้วแต่ไม่เป็นไรไม่ว่ากันไม่ไม่ไม่ว่ากัน ถ้าถ้าไม่ไอเนี่ยมันอั้นใช่มันอั้นนะของคนก็มีบางที่ก็ไม่อั้นแล้วแต่ได้สิบบาทสิบบาทไม่เป็นไรสิบบาทไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องใครได้น้อยไม่ต้องไม่ต้องถือว่า เสียนายบอกกันแล้วกันนะบอกให้เติมบุญให้เป็นเซิร์ฟเซิร์ฟเดี๋ยวงวดหน้าเจอกับเจ้าพ่อเสียเจ้าพ่อนายใหม่ถ้าองค์ลงแล้วเขาจะแม่นมากแต่ตอนเนี้ยเขาจะโดนโบก เพราะว่าเขาบอกเลขอั้น <laughs> เขาบอกเลขอั้นต้องโบกต้องโบกหน่อยต้องโบกกันหน่อยเนี่ยต้องโบกกันหน่อยต้องโบกกันหน่อย ทำลงเหรอผมทำเพื่อนผมลงเหรอ ได้ยี่สิบอ่ะเก็บไปเก็บไว้ไม่เป็นไรได้น้อยไม่เป็นไรถือว่าได้แล้วกันนะถือว่าจีเอ่อได้ดูเสียนายแล้วทุกคนได้มีความสุขเสียนายก็โอเคแล้วโอเคไหมเสียนายอ่า มามาเสียนายมาเดินมาหาหน่อยเออไม่เดินไปไกลเดินไปไกลมานี่อยู่ตรงนี้อย่าเดินไปไกล อย่าเดินไปไกลอย่าเดินไปไกล เดี๋ยวเขาลงมา ไหว้อ่ะเดี๋ยวพาเสียนายเดินหน่อยเสียนายนั่งนานแล้วอ่ะพาโชว์ตัวหน่อย
มันคงจะเมื่อยนะ
เสียนายเอาเชิญโชว์ตัวหน่อย อ่าเสียนายโชว์ตัวหน่อย เสียนายเจ้าพ่อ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 นาย นี่เจ้าพ่อเปลี่ยนที่นั่ง <laughs> เจ้าพ่อเปลี่ยนที่นั่งเจ้าพ่อเดี๋ยวนี้เขาแอคเขาเปลี่ยนที่นั่งนะครับ ดีใจด้วยนะจ๊ะดีใจด้วยนะจ๊ะนะดีใจด้วยดีใจด้วยนะครับใครที่ร่วมบุญได้บุญกับเสียนาย ฮะ มันไม่ไอ้ไอ้นายไม่ทำแมว
แมวจะตะปบกันเลย
จะโดนแมวตบไปสิ ที่ถ้าเราเดินไปตรงนู้นกูโดนเลยเนี่ย พ่อพ่อแล้วยิ่งห้วยหวยแม่นงี้จะโดนพ่อมาเลยเนี่ยโดนพ่อเล่นเลยเนี่ยถ้าเดินไปเนี่ย นะครับ เอาไงเดินเดินเดินเอาเดินหน่อยเดินหน่อยอึอึ ทำกายภาพบำบัดหน่อย เองต้องนั่งต้องใส่รถเข็นขาแล้ว อืมอ่า มานี่มา อ่า มานี่มา วันกับเพื่อนนายผมนะครับเพื่อนนายผมอ่านอนรับทรัพย์นอนรับทรัพย์นะครับพาสามสีต้องมานะครับแต่จะหมั่นไส้มากนะครับให้เลขอันขอสักทีได้ไหมขอทีนะอย่าโกรธผมนะ ผมขอทีได้ไหมขอเพื่อนผมทีได้ไหมขอตบทีได้ไหมขอโบกทีได้ไหมเนี่ยเพื่อนเนี่ยเพื่อนเนี่ยขอโบกเพื่อนทีได้ไหม ขอโบกเพื่อนทีได้ไหม ไม่ไหวครับนอนในรถเบื่อครับนะ <laughs> นี่ผมบอกเลยว่าผมไม่เลี้ยงนายแบบแบบหมาคุณหนูนะครับ อย่างอย่างพี่พรเขาพยายามดูแลดีเช็ดคือเขาทำตามหน้าที่นะครับเขาทำตามหน้าที่เพราะว่าเอ่อพี่ท็อปเขาเขาเขาให้มอบหมายให้ดูแลเขาก็อยากทำให้ดีที่สุดแต่สำหรับผมอะ ผมเลี้ยงอย่างนี้นะครับคือ เขามาจากเขามาจากพื้นดิน ก็ต้องให้แตะเท้าก็แตะพื้นดินนะครับยังไม่อยากให้เขา ดูดูดูเป็นหมาคุณหนูมากไปนะครับมันจะกลายเป็นเด็กขี้โลก ดีใจด้วยครับนี่ใครดีใจด้วยครับ ครับได้ครับคุณนิดเดี๋ยวดูให้ครับใครดูไลน์อยู่ดูเลยนะครับ เดี๋ยว add ไลน์มาได้นะครับจะเอาเลขบัญชีของพี่ท็อปเดี๋ยวจัดให้เลยนะครับ ใส่เป๋าตังได้ใส่เป๋าตังได้นะครับ ให้แม่พากันโอ้โหนี่ครับผมบอกแล้วว่านะครับหมา หมาตัวนี้นะครับ เจอกับคนมีบุญนะครับ แล้วทุกคนได้ดูก็จะได้บุญผลส่งไปด้วยใครไม่ได้ไม่เป็นไรอย่าไปคิดว่าเราไม่มีบุญเหมือนเขามันยังไม่ถึงวันของเรานะครับใจเย็นๆ นะครับโอกาสมันยังมีพรุ่งนี้เสมอ ถูกลอตเตอรี่ห้าใบเลยเหรอโอ้ยดีใจด้วยครับโอ้โหดีใจด้วยดีใจด้วย ดีใจด้วยดีใจด้วยครับ ให้หวยแล้วก็มานอน ได้ครับขอบคุณนะครับนะตอนนี้เดี๋ยวในไลน์ผมว้าวุ่นกันมากนะครับก็อยากจะทำบุญกับเปียเสนายนะครับเดี๋ยวบัญชีเดิมเลยบัญชีพี่บินเลยครับบัญชีพี่บินเลยใครร่วมบุญกับพี่บินนะครับ ไม่ต้องมาเลี้ยงกาแฟนะครับไม่ต้องเลี้ยงกาแฟนะครับไม่เอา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 นะครับ <laughs> ดีใจด้วยครับใครใครร่วมบุญกับ กับพี่บินนะครับผมถึงบอกว่าเมื่อกี้ผมเล่าให้ให้กับทุกคนฟังไปแล้วครับกับพี่หน่อยฟังไปแล้วพี่หน่อยที่เป็น เอฟ ซี เขามานั่งฟังผมเล่าเขาไม่รู้เลยเขาไม่รู้โครงการว่าบิณฑ์บรรลือฤทธิ์ทำอะไรบ้างเคยติดตามแต่เขาก็ไม่ได้ติดตามตลอดเขาแค่ดูผ่านๆเคยติดตามแล้วเออดูว่าพี่เขาทำอะไรอย่างนั้นอย่างนี้แต่พอวันหนึ่งมีเปลี่ยนนายเนี่ยเขาก็มานั่งฟังผมพูดว่าพี่ท็อปพี่ท็อปเขาทำอะไรโครงการอะไรเราก็เล่าเขาฟังว่า มีบ้านสุขสุดท้ายหนึ่งนะครับมีคนอยู่นั่นประมาณเกือบยี่สิบนะครับตอนนี้เสียเอ่อเสียไปได้บ้างแล้วนะครับ อ่าอย่าเข้าไปลูกอย่าเข้าไปอย่าเข้าไปนอนตรงนี้แหละอย่าเข้าไปอย่าเข้าไป นอนตรงนี้แหละนายนอนเสียเสียนอนตรงนี้เลยเสียเจ้าพ่อนอนตรงนี้เลยเจ้าพ่อนายตอนตรงนี้ก็ก็เสียไปมั่งแล้วนะครับก็เริ่มแออัดพี่ท็อปจะทำบ้านสู่ท้ายสองเพิ่มนะครับทำเพื่อเอ่อสำหรับผู้ที่ถูกทอดทิ้งหรือว่าดาราอาวุโสที่ที่ดูแลตัวเองไม่ได้หรือว่าครอบครัวดูแล ไม่ดีเพียงพอนะครับติดต่อพี่ท็อปมาพี่ท็อปก็จะเอาดาราพวกนี้ดาราอาวุโสพวกนี้ซึ่งซึ่งเคยให้ความบันเทิงแก่แก่ประชาชนนะครับพี่ท็อปก็จะเอามาดูแลแล้วก็ ผู้ที่ถูกทอดทิ้งนะครับโดยที่ไม่มีใครเลยลูกเต้าหรือว่าเป็นเป็นโสดยัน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  เป็นผู้สูงอายุไม่มีเคยมีครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็มาดูแลเขาก็บอกโอ้ทำจริงเหรอทำเยอะเหรอบอกเจ็ดสิบเตียง นะครับเจ็ดสิบเตียงเนี่ยจะมีสร้างได้ประมาณยี่สิบเอ็ดล้านแต่หลังจากนั้นนะครับก็ต้องจ้างคนมาดูแลนะครับเงินเดือนเนี่ยทุกคนต้องมีเงินเดือนกินนะครับใครไม่มีใครเขาอาสาที่ไหนก็แล้วแต่ไม่มีใครมาดูแลฟรีๆนะครับเขาก็ต้องอยู่ได้ด้วยนะครับก็จะเป็นอย่างนั้นมันก็ต้องมีน้ำเลี้ยงต่อไปหลังจากสร้างเสร็จนะครับต่อไปเบื้องหน้าตลอดไปนะครับมันก็ต้องมีคงอยู่และอยู่ตลอดไปอาจจะต้อง ใช้บัญชีบุญของพี่ท็อปนะครับพ่อแม่พี่น้องอยากจะร่วมบุญอยากจะทำบุญวันเกิดก็บ้านสุดท้ายได้เลย นะครับบัญชีที่ให้ไปคือบัญชีของพี่บิณฑ์บรรลือฤทธิ์ นะครับสองเจ็ดสามสองสี่หนึ่งหกสามสองห้านั่นแหละนะครับแล้วก็ฟาร์มแห่งศรัทธาที่วัฒนานครเนี่ยอันนี้นะครับพี่ท็อปดูแลวัวควายเกือบร้อยตัวนะครับเกือบร้อยตัวร้อยกว่าเนี่ยแต่มีล้มไปบ้างอะไรไปบ้างเนื่องจากเขาอายุมากหรือว่าโดนเป็นป่วยเป็นโรคเราก็มี ปศุสัตว์มาเข้ามาดูแลนะครับ นะปศุสัตว์เข้ามาดูแลก็ก็ก็ล้มไปบ้างแต่ไม่กินนะครับไม่กินห้ามไปกินพี่ท็อปสั่งกับคนงานว่าถ้าเขาล้ม อย่าไปกินเขาถ้าใครกินพี่ท็อปจับได้ไล่ออกเลยนะครับพี่ท็อปบอกไม่ให้อยู่เลยถือว่าคุณกินพี่น้องตัวเองคุณเลี้ยงเขาเหมือนลูกแล้วคุณกินเขาได้เหรอ คุณเลี้ยงเขาเหมือนเพื่อนคุณเลี้ยงเขาเหมือนคุณจะกินเพื่อนตัวเองได้เหรอ นะครับก็เลยก็เลยพี่ท็อปบอกว่าไม่ได้ห้ามกินถ้าใครกินเพื่อนตัวเองอยู่กับเขาไม่ได้ นะที่นู่นไม่กินไม่กินครับจะไม่มีการกินในแกนี้ ใช่คุณเต๋าครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมผมไม่ตอบนะครับผมไลฟ์สดอยู่นะครับผมไลฟ์สดให้แม่แม่เขาชื่นใจกับเจ้าพ่อนายหน่อย เจ้าพ่อนายให้โชคนะครับเจ้าพ่อนายให้โชคนี่ เจ้าพ่อนายให้โชคกับแม่แม่แต่ไม่ให้โชคคนเลี้ยงอย่างผมซึ่งไม่มีโชค เขาไม่ได้รักผม ก็รักพ่อเขาพ่อเขาก็ไม่โดน <laughs> คนไม่เลี้ยงถูกหวยคนเลี้ยงไม่ได้นี่เจ้าพ่อเขาดูนิสัยเจ้าพ่อผมขออนุญาตโบกเจ้าพ่อทีนะครับหมันไส้มากหมันไส้มากโบกเจ้าพ่อทีหมันไส้มากนะครับ ก็ดีใจกับทุกคนด้วยดีใจกับทุกคนด้วยนะครับนะขอให้คนมีโชค นะครับนะเดี๋ยวงวดหน้าเอาใหม่ใครไม่มีโชคงวดหน้าเอาใหม่อั้นก็ต้องซื้อนะ ผมบอกเลยว่าถ้าอั้นก็ต้องซื้อมันมีแค่สองชุดเอง สองสามก็เก้าหนึ่งเก้าสองสามก็หนึ่งเก้าแค่นั้นเอง นะยังไงคุณก็โดนตวงแล้วนะลงทุนหน่อย นะ เขาอั้นนะเราจะเอายี่สิบเราก็แทงสี่สิบยอมเสียสี่สิบบาทเพื่อได้ยี่สิบบาทก็โอเค แต่นั่งก่อนลูกนั่งก่อนเจ้าพ่อนั่งก่อนฝนมาแล้วเจ้าพ่อ เจ้าพ่อฝนมาแล้ว นี่ครับ ต้องเรียกเจ้าพ่อครับพระสามสีต้องเข้าพระสามสีฝนมามืดเลยครับเดี๋ยวผมอาจจะต้องเอาเป็นนายขึ้นรถ ว้าวุ่นกันเลยครับแม่แม่อย่าว้าวุ่นนะไม่เป็นไรนะแม่แม่คนไหนไม่โดนก็อย่าไปคิดมาก งูยังมีงวดหน้าเสมอนะเสนายังอยู่ทุกคนต้องมีความสุข นะสร้างทั้งความสุขนะครับวันนี้ทุกคนจะมีรอยยิ้มและคราบน้ำตาใครที่ไม่โดนก็ถือว่ามีคราบน้ำตา <laughs> นะ นะใครมีรอยยิ้มก็ดีใจด้วยนะครับโอ้โหฝนมามืดเลยครับ ขอบคุณนะครับ ยังอยู่วัดครับยังอยู่วัดค่ะ เสนายยังลุกไม่ขึ้นครับเดินไปตอนนี้ผมโดนนะโอ้ยลมมาแล้วเสนายเราขึ้นรถดีกว่า เสียเอาไงขึ้นรถเปล่า เสียเอาไงขึ้นรถไหมเสีย เสียฝนมานะเสียนะ แล้วถ้าเสียนะอ่ะเสียอย่างนอนก็นอนเดี๋ยวถ้าฝนตกเสียเปียก เสียทำผมโดนเล่นเสียโดนผมเล่นนะผมเปียกถ้า เจ้านายเล่นผมผมเล่นเสียนะ อ่ะพาเสียเดินนะเอาเสียเดิน เสียเดินมา เสียเดินลุกขึ้นเดินเออเดินที่เสีย นะครับผมต้องพยุงเสียหน่อย พยุงเสียหน่อยนะครับเนี่ย เสียเดินหน่อยเสียเดินหน่อย ไปเสียเดิน เนี่ยพาเสียเดินหน่อยพาเสียเดินหน่อยเสียเดินเสียเดิน เสียเดินหน่อย นี่ครับ คอยนางคอยทางที่นางรอง ไปเสียเดิน ต้องดึงตึงนิดนึงครับพยุงเขาหน่อย ขอบคุณนะครับอ่าขอบคุณให้ของขวัญเสียขอบคุณให้ดอกกุหลาบกับเสียหน่อยอ่าวันนี้เสียพาทายโชคกับทุกคนนะครับ แต่ แต่ เสียบอกป้อแป้มากชีวิต <laughs> ฝากเสียไว้ในอ้อมใจเลยนะครับทุกคนขอฝากเสียไว้ในอ้อมใจด้วยนะครับงวดหน้านะครับอย่าลืมนะครับอย่าลืม อย่าลืมเสียนะครับอย่าลืมเสียนะเดี๋ยวเจ้าพ่อเปลี่ยนนายจะให้อีกหนึ่งผลงานนะครับ วันที่สิบหกเจอกันเจอกัน เสียแน่นอนจริงๆครับ เสียขึ้นรถไหม ขอบคุณนะครับใครที่ ร่วมบุญนะครับแล้วก็โอนให้เสียนายนะครับเดี๋ยวผมจะเก็บโอนไว้เลยโอนไว้เลยส่งมาเลยเดี๋ยวผมจะเข้าไปดูแล้วเดี๋ยวรวบรวมมาให้เจ้านายนะครับว่ามีคนโอนใส่กระเป๋าเสียมานะเจ้าพ่อเจ้าพ่อเดินอ่าแน่นอนเดินไปเดินไปเจ้าพ่อเดินมาทางนี้ลูก มาทางนี้เดินใกล้ๆเราเดินไงเนี่ยอันนี้เขาเดินดีนะไม่ลื่น ถ้าไปเดินข้างบนอาจจะลื่นนะครับเนี่ยนะ เจ้าแต่ เขาสู้จริงๆนะครับผมบางทีผมมองเขาเนี่ยน้ำตาไหลเหมือนกันนะเพราะว่าเขาสู้จริงๆนะครับถึงเขาเขาจะเดินไม่ค่อยไหวแต่เขาก็อยากเดินอยากเดินทุกคนไม่อยากให้เป็นภาระไม่อยากให้ใครต้องมาอุ้มนะครับไม่อยากให้ใครต้องมาอุ้มนะครับแต่เราก็สงสารนะครับเขาเดินไม่ไหวแต่เขาก็อยากเดินนะครับเขาสู้จริงๆนะ นี่ครับ ไปขึ้นรถ ไปขึ้นรถทางนี้ลูกไป ไปขึ้นรถเสีย จะพอขึ้นรถดีกว่า ขอบคุณนะครับให้กำลังใจเสียนะครับไปเสียไปงุดขึ้นรถ ไปเสียขึ้นรถ มาเสียขึ้นรถ นี่นะครับ ลูกพี่ให้ไปอ่ะ อ๋อ โดนป่ะ โดนเขาป่ะ โดนเขาไหม โถ
เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้ซื้อเลขนะ พี่ยอดซื้อป่ะ
มันอั้นมันอั้นซื้อแต่ซื้อเรื่องอื่น ซื้อแปดเก้าไม่ได้ซื้อเก้าไม่ได้ซื้อหนึ่งเก้า เสียรอเลยเสียนายนี่บัญชีโอนกันว้าวุ่นหมดแล้วแม่แม่เขาโอนกัน แม่แม่เขาโอนกันว้าวุ่นกันหมดแล้วนะเสียนายนะครับเจ้าพ่อนะครับ มีงวดหน้าเสมอไม่ต้องห่วงครับ มาแล้วครับ เจ้าพ่อเจ้าพ่อครับ เจ้าพ่อทำสวาวุ่นเลยครับ เก้าหนึ่งเลย
ทำไมเมื่อวานไม่บอกฮะ
อุ้ยโอ้โหหามามาเลยหามามาหามามาเลยหามามาเออ ไม่ค่อยนะไม่ค่อยเขาไม่ค่อยเขามาไม่ค่อยเข้าหา ครับเขาไม่ค่อยเห็นแล้ว
ทำไมอ่ะ
เอ
รู้จักกันไหม
อนี่ครับนะมะเนี่ย
อ่ะ
อ่า ระวังนะอ่า ไม่ค่อยนะ เพราะเขาไม่ไม่ไม่มาม้าไม่ไม่ค่อยเห็นมาม้าไงแต่เรียกว่าเข้าใกล้เลยมันรู้นะ
รู้ไง
ดิ่งเขาหาเลยเออดิ่งเขาหาเลย
หลวงพ่อนั่งรอมาไม่เขาบอกว่า
ฝนก็ตกแล้วอะ
อ๋อไม่เป็นไรค่ะ
ไปแล้วบอกเดี๋ยวโทรศัพท์มา
เดี๋ยวบอกเขา ค่ะค่ะ
เนี่ยดูเลย
มาสวัสดีค่ะ
รถจอดเลย
อ่ะเขาเป็นค่ะ
ไม่ยังไม่เดินมาเลย
เอ๊ะตกลงเมื่อกี้มาขับเองไหม
ไม่ไม่ค่ะ
ถึงอยู่ไหนไม่เห็นเดินมาเลย
อ่ะ
ไม่อยู่ในรถนะ
เดินไปฉี่หรือเปล่า
แม่อย่างนี้ทุกทีเลย
อ๋อแล้วตึงเขาบอกเข้าห้องน้ำ
นี่แอมมาได้ไงเนี่ย
พักมาพักใหญ่แล้วครับ
นี่
ตามมา
มาได้ไงเนี่ย
อ้าว
นั่งดูไลฟ์ทั้งคืนจนจบไลฟ์โอ้โหเราไม่ตามเก้าหนึ่งหนึ่งเก้าเลย
เนาะเปลี่ยนไหม
อย่าว่าอย่าว่าเลยพ่อเขายังไม่ถูกเลย
ดวงเขาเป็นอะไรก็ไม่
ตั้งหรอกตั้ง
เขาเป็นคนจับเองนะเขาไม่ซื้อ
แล้วอยู่รถแล้ว
ในใน เอฟ ซี เอฟ ซี ถูกกันเยอะครับ
อ้าว
เอฟ ซีถูกกันเยอะ
เดี๋ยวไปรถเลยไง
เอฟ ซี ถูกเยอะครับ
เอาไปเลยขับไป ขับตามไปเลย
ค่ะค่ะ
เอฟ ซี ถูกเพียบเลย
ไปไหนเนี่ย
โทรมาหาบานเลย เอฟ ซี เขา
ยื้อเฉยดินี่นี่เดี๋ยวพ่อมายื้อเฉยยื้อเฉยเดี๋ยวพ่อมาค่าโดน โอเคนะครับโอเคนะครับนะขอบคุณนะครับเดี๋ยวผมเข้าไปดูในไลน์ในไลน์นะครับเดี๋ยวต้องกลับแล้วฝนมาแล้วครับเดี๋ยวเจอกันนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ